นับเป็นการร่วมมือครั้งสำคัญที่ สิบ หน่วยงานยืนหยัดประกาศเจตนารมณ์ร่วมใจขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครผ่านนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเสริมสร้างกลไกภาคประชาสังคมเข้มแข็งผ่านกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานครภายในงานประชุมสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครครั้งที่สามกรุงเทพเมืองสุขภาวะปลอดภัยเศรษฐกิจดีสร้างได้เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นในทุกมิติพร้อมผลักดันให้เป็นนครแห่งสุขภาวะของทุกคน
คือจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีตั้งแต่ปัญหาที่เข้าโดยตรงเลยเช่นมลพิษหรือน้ำ อากาศ หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะคนจนคนรวยคนมีคนไม่มีเนี่ยสิ่งที่ต้องใช้ร่วมกันคืออากาศคือน้ำคือสิ่งที่เป็นมลพิษต่างๆที่เราต้องใช้ร่วมกันไม่ว่ายากดีมีจนจะต้องกลับมามองและเรามาดูว่าสิ่งแวดล้อมของเราในกรุงเทพนี้จะแก้อย่างไร
อยู่เขตประเวศจ้ะอยากให้แก้ปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัยโดยการทำโครงการบ้านมั่นคง
คือตอนนี้ประเวศต้องบอกว่าปัญหาใหญ่ปัญหาหลักคือเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของขยะอยากให้มีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ
เขตมีนบุรีมีปัญหาเรื่องไหนอยากให้แก้ไข
ถนนแบบบ้านเราอยู่ชานเมืองถนนไปไม่ถึงสักทีหนึ่ง
เป้าหมายของการประชุมสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครในครั้งนี้เพื่อร่วมให้ฉันทามติระเบียบวาระดังนี้ หนึ่ง พื้นที่เศรษฐกิจปลอดภัยภายใต้ความหลากหลายและ สอง สุขภาพดีทุกช่วงวัยด้วยระบบบริการสุขภาพเขตเมืองที่เน้นคุณค่าสำหรับระเบียบวาระทั้งสองประเด็นนี้มาจากการระดมความเห็นหรือข้อเสนอของภาคีเครือข่ายกว่า หกสิบสอง องค์กรรวมทั้งเครือข่ายและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ได้เข้ามาร่วมในกระบวนการตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ความเห็นข้อเสนอแนะจนรวบรวมได้เป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่จะนำไปสู่การสร้างสังคมสุขภาวะของคนกรุงเทพมหานครซึ่งที่ประชุมเห็นพ้องที่จะขับเคลื่อนทั้งสองประเด็นสำคัญอย่างต่อเนื่องด้วยการผลักดันให้กรุงเทพมหานครหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกระดับอาชีพคนฐานรากและหนุนการสร้างเทคโนโลยีดูแลสุขภาพที่ดีของประชาชนให้ทั่วถึงในทุกช่วงวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ยังต้องเร่งแก้ไขคือการลดรอยต่อระหว่างหน่วยงานต่างๆเพื่อให้การส่งเสริมสุขภาพของชุมชนสามารถเข้าถึงคนทุกกลุ่มได้มากขึ้น
เนื่องจากมันมีการขับเคลื่อนงานต่างๆอยู่แล้วกระบวนการสมัชชาสุขภาพจะมาช่วยทำให้เกิดความเป็นเอกภาพ ความคิดทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งปีนี้จะมีสองเรื่อง คือเรื่องเศรษฐกิจภายใต้ความหลากหลายกรุงเทพกับเรื่องก็คือระบบสุขภาพรองรับทุกกลุ่มวัยในกรุงเทพ พอมีมติออกมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ทุกหน่วยงานในกรุงเทพรวมทั้งหน่วยงานสนับสนุนต่างๆ เข้ามามีทิศทางในการดำเนินการไปทั้งสองเรื่องนี้เป็นเอกภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงประชาชนเข้ามาช่วย
ที่ผ่านมาการรับฟังเสียงของทุกภาคส่วน ภายใต้การประชุมสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานคร สามารถผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเป็นรูปธรรม เช่นการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอย และการใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกัน โดยสสส สนับสนุนการพัฒนากลไกการขับเคลื่อนสุขภาวะแบบมีส่วนร่วมในระดับพื้นที่เขต ด้วยฐานความรู้ ข้อมูลวิชาการ งานวิจัย รวมถึงองค์ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสนับสนุน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมาย รวมไปถึงการเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผล และบูรณาการแผนการทำงานของหน่วยงาน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง ให้เกิดผลลัพธ์ตามเจตนารมณ์ต่อไป รู้จักเรามากขึ้นได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนักเจ็ด สสส และทางช่อง YouTube สำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนักเจ็ด สสส ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ